นี้เนาะ
เฮ้ยที่มานอนตรงนี้เหมือนไม่น่าเขามานอน
ในส่วนของการประชุมผู้ประกอบการกลุ่มประมงเกาะล้านนะครับ
วันนี้มาหาดตายายเด้อวันนี้ล่ะ
ในวันที่ สิบ มีนาคม
<laughs> มีทีมงานมาหาดตายาย
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องขอเรียนเชิญนะครับพี่น้อง
<laughs> อ่าเป็นจังไหนทีมงาน
ที่ประกอบอาชีพประมงในเกาะล้านทุกท่านนะครับพี่น้องที่ประกอบอาชีพ
ไทยคนไทยว่าภาษาไทยดู
หายากแล้ว
ฮะ
เกาะล้านครับ
ลูกเขมร
ธารา
ปะ
น้ำเงินโรงเรียนเมืองพัทยาติดตั้งเกาะล้านนะครับ
ทุกคนหาดตายายมีตัวหมา ตัวหมานี่นอน โอ้น้ำใสงามขนาดเลย มีป่ามา ถ้าเดี๋ยวมีป่าทำเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดตายายเนาะอันนี้เรียกว่าหาดตายายเกาะล้านเนาะนะ มันทะเลโคตรงามเลยอันนี้ตอนเช้า เช้าเป็นมัว
ตอนเช้าเวลาเก้าโมง
แม่เป็นโมงสองทุกคนเนาะแม่งามงามตามชายหาดเลย มันขึ้นทะเลมันนะมันเลย
แต่ว่าน้ำทะเลใสแบบ มีคลื่นแหงงามเลย
เนี่ยไม่น่า งามมั้ง นี่คนนี้มัน มาบนนี้
มีโขดหินงาม น้ำใสหาดนี้บ่ค่อยมีคนปานใดเพราะมันเป็นหาดน้อยแต่ว่าน้ำงามน้ำใสเลย
น้องหอยท้อง
แต่ว่า ไทยหมาทะเล ไปไหนแน่
คักคักหาดตายายนี่คักหลาย เป็นหาดที่เงียบๆนะผู้ใดที่มักความสงบนะ
<laughs> เนาะ เงียบเงียบ
เป็นหาดแม่คนบ่หลาย
เลยเบิ่งเสียงคลื่นเด้อเห็นบ่คลื่นดังอู้คลื่นมาแหงๆ เห็นบ่อู้คลื่นมาแหงๆน้ำใสๆเลยนี่นะ
ในแบบนี้เป็นเหลืองเหลือง โหทุกคนคลื่นแฮงขนาดเลย นะ แถมยังงามอีกด้วย นะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงปลายแล้วคนเริ่มหลายแล้ว คนก็เริ่มมาเต็มเลยเมื่อกี้นี่ยังบ่มีคนปานใด สุดยอดเลย